ดี เจ จี อี แซด Music Okay, are you ready? Okay, are you ready? Well, I'm ready for the tune. Rock it, it is not like that.
สวัสดีครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับฟิล์มกรองแสงลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเฉยๆครับ ไม่ได้มารีวิวอะไรสำหรับคลิปนี้ พามาชมนะครับชุด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นชุดมินิคาราโอเกะบลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอนนี้นี่ เป็นที่นิยมและขายดีนะครับสำหรับชุดนี้ รายละเอียดก็เหมือนคลิปก่อนๆที่เคยถ่ายมาเลยครับ จะมี sub แปดนิ้วหนึ่งดอก กลาง หกจุดห้า หนึ่งดอก แหลมสี่ดอก แหลมกลางสี่นิ้วหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ แอมบลูทูธของเรานะครับ ตัวนี้ ตัวจะเป็นตู้งานหนังครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีดำชมพูนะครับ งามๆเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่มหูจับ มิเนียมนะครับ อย่างดีอีกหนึ่งอันนะหนึ่งคู่นะครับ นะ หูจับอย่างดีนะครับนี่หูจับสปริงอย่างดีนะครับ เป็นหูจับมิเนียมนะครับ ตัวนี้ใครสนใจสั่งตู้จากทางร้านก็จะเพิ่มก็สอบถามได้นะครับติดต่อสอบถามได้ ยกง่ายขึ้นครับตัวนี้ ก็คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรครับ เดี๋ยวให้มาลองฟังเสียงแล้วกัน
ดี เจ จี อี แซด Music Okay, are you ready? Well, I baby put the job. Rock it, it is like that. How you like that? Da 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 da. Look here now, you how you like that? That.
ก็รุ่นนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นมินิบลูทูธคาราโอเกะนะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รุ่นนี้ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ ก็รุ่นนี้ทำความถี่ได้ดีมากนะครับ ก็จะมีเป็น แปด นิ้ว sub ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ถึง sub bass นะครับ ถึง mid low แล้วก็ตัวนี้จะทำหน้าที่ของ mid high ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ของ mid high ถึงแหลมนะครับ ตัวนี้ ถือว่าคุณภาพเสียงนี่ออกออกมาแล้วครบ ครบทุกย่านนะครับ แล้วก็คุณภาพ ขนาดของตู้ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ พกพาได้สะดวก แล้วก็ตัวนี้ ลูกค้าเพิ่มหูจับมีเนียมอย่างดีนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แอมก็เป็นแอมบลูทูธคูเลนนะครับ ใครอยากดูรายละเอียดแบบเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้ก็เข้าไปชมคลิปก่อนๆของผมได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมพามาชมรีวิวเสียงหน่อยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับบลูทูธ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ